สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายนนะคะ หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีพฤษภก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายนะคะ อาจารย์ต้องขอเรียนแจ้งเหมือนอย่างเช่นเคยทุกคลิปนะคะว่า การทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวไม่ใช่ดวงเฉพาะนะคะ ดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงไม่ตรง หรือว่าบางอย่างอาจจะเกิดสลับสับเปลี่ยนกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านนะคะ เลือกรับแต่สิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวก หรือว่าสิ่งที่เป็นข้อคิดข้อควรระวังนะคะนำไปใช้หรือนำไปปฏิบัติในชีวิตของทุกๆท่านกันค่ะ สิ่งไหนที่คิดว่าไม่ดีไม่ชอบไม่ใช่นะคะ สามารถที่จะปล่อยผ่านได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้ แล้วก็อาจารย์ต้องขอขอบคุณมากจริงๆสำหรับการที่ทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อาจารย์แล้ว แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดนะคะ หลังจบคลิปแล้วรบกวนช่วยกันให้กำลังใจอาจารย์ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไปเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไปชมกันเลยค่ะสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะมันเหมือนมีเรื่องหลายๆเรื่องเลยนะคะให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีความรู้สึกวิตกกังวลเครียดนะคะ Queen of Cups มาอีกแล้วแล้วก็ได้ไพ่7ถ้วยด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะนะอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานของคุณหรือความมั่นคงของตัวคุณก็ได้นะคะซึ่งคุณวิตกกังวลอยู่แล้วก็บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไปเองนะอาจจะเป็นลักษณะของการตีตนไปก่อนไข้ไหมนะบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะคิดระแวงหวาดระแวงนะคะอาจารย์ก็เข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีโรคระบาดนะโควิด -19 เนี่ยมันอาจจะระบาดในบ้านเราเป็นระลอกที่3แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณระแวงนะจิตตกวิตกกังวลว่าตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยจะติดหรือเปล่านะคะเพราะว่าได้ไพ่สามดาบขึ้นมาด้วยฉะนั้นตรงนี้ ก็อาจจะต้องใช้เหตุผลนะคะและวิจารณญาณว่าสิ่งไหนที่คุณควรที่จะวิตกนะหรือว่ากังวล อยู่ในขอบเขตนะคะที่มันพอดีนะคะมันอย่าไปวิตกจนเกินไปนะเพราะว่ามันจะอาจจะทำให้ส่งผลเสียต่อหลายๆอย่างนะหน้าที่การงานหรือว่าระบบความคิดของตัวคุณเองก็ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากในเรื่องของการวิตกนะในเรื่องที่เป็นเรื่องของส่วนตัวแล้วนะคะความวิตกกังวลหรือว่าความคิดมากนะคะในเรื่องการงานหรือธุรกิจก็แล้วแต่นะคะของหลายๆท่านที่มันเหมือนกับว่าคุณคิดไปไกลนะว่าการงานของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงไหมนะมันจะเกิดผลกระทบอะไรไหมถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติเกิดขึ้นนะคะในชีวิตหรือในสิ่งแวดล้อมของประเทศเราหรือรอบโลกด้วยฉะนั้นถ้าเรามาดูในคนที่ทำงานประจำกันก่อนนะคะจริงๆแล้วอะในเรื่องของงานตัวเนื้องานของคุณเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหานะคะมันไม่ได้มี ผลกระทบนะคะที่ว่าคุณจะถูกไล่ออกไหมเลิกจ้างไหมอะไรไหมนะคะเพราะว่าไพ่การงานเนี่ยยังคงดีอยู่ก็คือได้ Ace of Pentacles แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนเป็นผลสืบเนื่องนะคะมาจากความตึงเครียดหรือความจิตตกของคุณภาวะอะไรหลายๆอย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ยมันทำให้คุณเหมือนกับอาจจะโชว์ผลงานนะคะหรือทำงานออกมาได้ไม่ค่อยดีหรืออาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานที่เกิดขึ้นก็ได้นะเป็นตัวเนื้องานเองคุณอาจจะระแวงจิตตกเครียดมากเกินไปโดยที่ทำให้การทำงานของคุณเนี่ยมันศักยภาพมันลดลงนะคะแล้วก็มันเหมือนทำให้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดผลกระทบในเรื่องของตัวเนื้องานเองด้วยนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องลดความตึงเครียดนะลดความเครียดวิตกกังวลลงนะมันอาจจะส่งผลดีที่ทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะทำงานขับเคลื่อนไปได้อย่าง ตลอดรอดฝั่งนะคะแต่ทีนี้นั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยเนาะในเรื่องของตัวเนื้องานที่คุณอาจจะทำผิดพลาดเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการผิดพลาดตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอะไรอีกบ้างนะคะที่จะต้องระมัดระวังก็คือถ้าใครที่เป็นเจ้านายนะคะหรือผู้บังคับบัญชานะหรือเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยช่วงนี้ลูกน้องนะคะหรือบริวารเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกนะหรือว่ามีความเดือดร้อนนะที่เกิดขึ้นจากการกระทำนะหรือว่าจากตัวพวกเขาเองเนี่ยทำให้คุณเดือดร้อนได้ฉะนั้นช่วงนี้นะใครที่เป็นเจ้านายนะคะก็อาจจะต้องเช็คหรือว่าดูรายละเอียดนะในตัวเนื้องานก็ดีในแง่ของตัวเขาเองด้วยนะคะว่าลูกน้องเราเนี่ยมีอะไรที่เราต้องช่วยเหลือไหมหรือว่าเขาต้องให้เราช่วยเหลือในด้านไหนบ้างนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดผลกระทบที่ทำให้เกิดผลเสียมาถึงคุณด้วยก็ได้นะคะรวมไปถึงนะใครที่ทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะคะธุรกิจก็สามารถที่จะทำดำเนินไปได้นะคะอย่างต่อเนื่องแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเกิดอุปสรรคนะในแง่ของการสะดุดติดขัดนะ เรื่องของลูกค้าที่น้อยลงไปบ้างนะคะเพราะว่ายังไง3ดาบมาเนี่ย มันก็ต้องเกิดการ ผลกระทบอยู่แล้วนะคะไม่มากก็น้อยแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยธุรกิจที่คุณทำอยู่มันก็ยังคงไปได้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่อาจจะสะดุดติดขัดไปบ้างให้ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะนะคะกับลูกน้องของเราเองหรือบริวารของเราเองด้วยแล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจหรือทำค้าขายนะช่วงนี้ระวังเรื่องของการ complain ลูกค้ามีปัญหานะคะสินค้าที่ส่งไปหรือว่าสินค้าที่ให้บริการเนี่ยอาจจะเหมือนไม่พอใจนะลูกค้าอาจจะไม่พอใจไม่ได้เป็นที่พึงพอใจกับลูกค้าสักเท่าไหร่อาจจะเกิดการ complain หรือเกิดการกระทบกระทั่งให้มันเป็นเรื่องราวนะขึ้นมาได้ระวังเรื่องของการ complain ผ่านโซเชียลมีเดีย นะคะ ในเรื่องของเหมือนกับไปลงสื่ออะไรเงี้ยค่ะทำให้เกิดความเสียหายเกิดภาพลักษณ์ที่มันไม่โอเคนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ลูกน้องหรือบริวารอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนด้วยก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้เราดูในแง่ของถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาและไม่ได้เป็นเจ้านายเนี่ยช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะระวังในเรื่องของ ใครที่ดีลงานหรือว่าต้องพูดคุยกับลูกค้าโดยตรงนะอย่างเช่นอาจจะทำสายงานเกี่ยวกับเซลล์เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อทุกประเภทเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องดีลงานกับลูกค้านะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือการเข้าใจผิดบางทีเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันกับลูกค้าหรือว่าเกิดการที่ว่าลูกค้า complain เราเกิดขึ้นก็ได้นะคะในส่วนของคนที่ไม่ได้เป็นทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อลูกค้าโดยตรงก็ระวังนิดนึงนะคะในแง่ของการที่เข้าใจผิดเกิดการกระทบกระทั่งเช่นเดียวกันนะคะกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะคือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะสักนิดนึงแล้วก็เรื่องของปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะคืออาจจะต้องใช้ความใจเย็นๆเนาะในการที่คุณจะ พูดจากับใครหรือว่าดีลงานกับลูกค้าเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะช่วงนี้อย่าหัวร้อนนะคะเพราะว่าอารมณ์ของคุณก็อาจจะแบบว่าหงุดหงิดหรือว่ารู้สึกว่าไม่ค่อย smooth อยู่แล้วนะคะในเรื่องของอารมณ์ emotion ของคุณเนี่ยฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องแบบ ใจเย็นนะคะพยายามคิดว่าช่างมันช่างมันช่างมันนะคะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะคะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการที่ผลประกอบการหรือว่าการที่คุณลงทุนหรือว่าการทำธุรกิจของคุณนั้นน่ะถ้าเกิดอยู่ในสายงานที่เป็นธุรกิจก็ยังคงไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะอาจจะมีเหตุการณ์สะดุดติดขัดบ้างอย่างที่อาจารย์บอกไปก็จะต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็ลองดูเหตุการณ์กันไปก่อนนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุแหละที่ทำให้คุณหงุดหงิด <laughs> หรือว่าทำให้คุณจิตตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องมีรายจ่ายนะที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เหมือนคุณมีความอยากจะตั้งใจนะอยากจะมี plan ไว้ล่วงหน้าอาจจะสร้าง plan มาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจหรือว่าเหตุการณ์นะบ้านเมืองมันอาจจะไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้การเงินที่คุณอยากที่จะได้ให้ถึงเป้านะคะแบบเหมือนตั้งใจว่าจะออมเงินไว้เพื่อที่จะนะซื้อบ้านนะคะบางท่านอาจจะอยากซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว plan นะคะที่มันมีเนี่ยมันต้องมีมาอยู่แล้วเพราะว่ามันได้ The Sun นะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอยากซื้ออสังหาริมทรัพย์อยากซื้อรถอะไรเงี้ยหรือบางท่านอาจจะซื้อไปแล้วก็ได้นะคะคือ แบบซื้อไปแล้วกำลังผ่อนอยู่แล้วมันทำให้เงินมันเหมือนสะดุดนะเหมือนเงินมันแบบชะงักไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบหมุนไม่ค่อยทันหรือไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจหรือตั้งเป้าไว้ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนคุณอาจจะหงุดหงิดตรงจุดนี้ด้วยนะคะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยการเงินก็ยังคงมีความหมุนไปได้เรื่อยๆอยู่หรือว่ามีความ สามารถที่จะหาเงินนะคะหรือว่าเอาเงินตรงนี้มาชดเชยหรือว่ามา ทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ได้อย่างตามที่ใจคุณต้องการอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบช้าบ้างนะคะ หรือว่าบุดหวิดนะเส้นยาแดงผ่าแปดอะไรประมาณอย่างนั้น ฉะนั้นก็อาจจะต้องวางแผนการเงินให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ใจเย็นๆส่วนท่านที่ต้องการที่จะออมเงิน หรือว่าเก็บเงินลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเยอะๆเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยหนึ่งนะคะ อาจจะสักประมาณ 2 สัปดาห์ หรืออาจจะเป็นลักษณะของ 2-3 เดือนเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องมีนะคะ แต่อาจจะต้องรอนะสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณเองเนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรมากมายเนาะ เพราะว่าได้ไพ่7ถ้วย คืออยากจะทำนู่นอยากทำนี่นะ อยากซื้อบ้านอยากลงทุนอยากที่จะเก็บออมเงินนะ เพื่อจะไว้สำหรับใช้นะใช้จ่ายในตอนอายุเกษียณอายุอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะทำให้การเงินของคุณมันสะดุดไปสักนิดนึงนะคะ คุณอาจจะขัดเคืองเรื่องนี้ด้วย ฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ความใจเย็นๆแล้วก็วางแผนนะคะ วางแผนการเงิน วางแผนการเงินให้ดี แล้วก็อาจจะต้องเหมือนทำใจกับมันสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างใจที่คุณต้องการ นะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ หรือว่าคุณแบบ ไม่มันชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าไม่พอจริงเนี่ย ในเรื่องของการหยิบยืมนะคะนะเพื่อนพี่น้องนะคะก็จะมีเกณฑ์การที่ว่าคุณอาจจะไปยืมเขาหรือเขาอาจจะมายืมคุณด้วยก็ได้นะ ช่วงนี้คือบางทีอาจจะแบบว่าช่วยกันไปช่วยกันมานะคะ เพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยอาจจะมีเกณฑ์การขอหยิบยืมเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการกู้ยืมเงินเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะ หรือว่าที่เขาปล่อยกู้อะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์นะคะ ในการที่คุณจะไปทำลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ก็พยายาม control ในเรื่องเงินกันต่อไปก็แล้วกันนะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ เรื่องที่เราจะมาดูก็คือเรื่องแฟนดีกว่าเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะช่วงนี้นะ มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่แล้วนะคะ หรือมีแฟนแล้วช่วงนี้เรามาระวังในเรื่องของปากเสียงนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นจากเรื่องอะไรบ้าง เกิดขึ้นจากความหึงหวงนะคะ หึงหวงหรือว่าความเหมือนน้อยอกน้อยใจนะคะ บางทีเขาหรือคุณก็ได้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นสลับกันก็ได้นะ คือบางทีคุณก็อาจจะมีความรู้สึกหึงหวง หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกหึงหวง หรือว่าน้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกัน ในลักษณะของประเด็นที่เหมือนเกรงนะคะ เกรงว่าจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ไม่เขาว่าคุณนี่แหละ ฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องใช้ความรักเนี่ยที่เรามีคู่เนี่ยอาจจะต้องใช้ความเชื่อใจนะไว้ใจ แล้วก็เหมือนพยายามที่จะเชื่อใจเขานะคะหรือว่าเขาเนี่ยแหละก็ต้องเชื่อใจคุณด้วยนะคะ คือพยายามปรับในเรื่องของทัศนคติหรือความการพูดการจาที่ตรงไปตรงมาเพื่อที่จะทำให้ความหึงหวงตรงจุดนี้เนี่ยมันลดลงนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องที่แบบมันอาจจะไม่ได้ รุนแรงนะคะแต่มันอาจจะทำให้ส่งผลเครียดนะผลกระทบกับจิตใจของคุณก็ได้ที่คุณบางทีคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าแฟนคุณกำลังมีกิ๊กหรืออะไรอย่างนี้นะคะหรือเขาอาจจะคิดก็ได้นะณช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าทนุถนอมนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิตคู่กันนิดนึงนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของการที่มีกิ๊ก เขาเรียกว่าอะไรกิ๊กทิปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปสู่การที่มีกิ๊กจริงเลยก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่สามดาบเขาก็ยังขึ้นอยู่ในตัวไพ่ของคุณฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีเรื่องของการที่เข้าใจผิดกันนะหรือไม่เข้าใจกันน้อยอกน้อยใจกันก็รีบงอกันซะนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะคนที่เป็นโสดเนี่ยหรือว่ายังไม่มีคนที่เข้ามาเลยนะคะช่วงนี้นะมันอาจจะมีคนที่เข้ามานะคะเพราะว่าได้ Knight of Cups นะคะ ดูดีเลยแหละนะดูดีมีเสน่ห์นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็แล้วแต่นะคะคือเป็นคนที่หน้าตาดีนะดูดีมีเสน่ห์พูดจาดีนะก็อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะทำเกี่ยวกับนะคะประกอบอาชีพนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายก็ได้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะระบบอินเตอร์หรือว่าอะไรพวกบัญชีก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เลยแหละนะฉะนั้นเขาหรือเธอเหล่านั้นอาจจะเข้ามาในชีวิตคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าถ้าเข้ามานะคะคุณก็ต้องดูในเรื่องของความชัวร์นะคะเพราะว่าไพ่สามดาบขึ้นมันอาจจะต้อง concern หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการที่มีรักซ้อนรักแทรกนะไม่เขามาแทรกคุณคุณก็ไปแทรกเขาหรืออะไรเงี้ยคือ พูดง่ายๆว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น คนโสดซะทีเดียวนะหรืออาจจะกำลังคบดูใจกันหลายๆคนอยู่นะมีรักเผื่อเลือกนะมีตัวเลือกในชีวิตอยู่อะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเข้ามานะตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งเขาและคุณเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกของกันและกันก็ได้ฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ความพิจารณานะคะหรือว่าลองดูว่ามันจริงหรือเปล่านะที่เขาเข้ามาจีบนี่ฮะเข้ามาคบกันเนี่ยเขาชัวร์หรือเปล่านะคะแต่ว่าแนวโน้มนะคะมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ นะคะที่ได้ Ace of Swords นะคะมีความเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะต้องฝ่าฟันหรือว่าต้องพิสูจน์ ได้รับการพิสูจน์หรือว่าได้รับการใช้เวลานะคะใช้ระยะเวลาดูสักนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่ามันผ่านจุดตรงที่ว่ามีอุปสรรคหรือว่าพิสูจน์กันมาแล้วนะคะว่าเขาอะโอเคกับเราจริงหรือเราโอเคกับเขาจริงเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์การได้นะคะได้แฟนหรือว่าได้คบกันเป็นตัวเป็นตนก็ได้นะคะเพราะมันมีดาบเนาะฉะนั้นมันอาจจะแบบ ต้องแบบรักต้องเลือกรักต้องแบบเหมือนมือที่สามก็มาเกี่ยวข้องต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายถูกเลือกหรือคุณอาจจะไปเลือกเขาก็ได้นะคะดังนั้นก็ คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้รักได้ความ happy ในเรื่องของความรักขึ้นมานะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังนะ สิ่งที่จะต้องระวังที่อาจารย์พูดไปก็อย่างแรกเลยนะคะ อารมณ์ของตัวเองนะคะ ช่วงนี้รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกว่าจิตตกเครียดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พอเครียดตรงนี้ปั๊บกับคนรอบข้างนะที่เมื่อกี้บอกไปนะปัญหากระทบกระทั่งหรือว่าในเรื่องของการที่เราแบบนอยอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะแบบมีปัญหากับคนลูกค้าหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ภายในบ้านด้วยนะคะ ภายในบ้านที่อาจารย์พูดคือหมายถึงครอบครัวตัวเราเองนะอาจจะมีความขัดแย้งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเห็นนะคะคือคนนี้ไม่ชอบอันนั้นคนนั้นไม่ชอบอันนี้อะไรเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะความขัดแย้งระหว่างหมู่ญาตินะคะหมู่ญาติพี่น้องของเรานี่แหละนะอาจจะไม่ใช่พี่น้องโดยตรง แต่อาจจะเป็นลักษณะของญาตินะเกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีความขัดแย้งตรงจุดตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดมันมีความขัดแย้งเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะลดในความขัดแย้งด้วยการนี่มาเลยนะคะ ได้ The Hermit นะคะ สงบปากสงบคำนะคะ สันโดษอยู่คนเดียวหรือว่าไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นให้มากๆนะคะ คือเหมือนกับว่าเราพยายามอยู่ในมุมของเราลดการโต้เถียงลดการขัดแย้งนะแล้วก็ถ้าบางท่านอาจจะช่วงนี้ทำได้นะคะ ก็อาจจะรักษาศีลนะคะหรือสวดมนต์นะคะ หรือว่าบูชาพระหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะคือพยายามทำดีกับคุณพ่อคุณแม่นะมีความกตัญญูกตเวทีตรงจุดเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ชีวิตคุณมันอาจจะไม่มีความวุ่นวายในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็อย่าไปมีปัญหานะคะท่องไว้ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะมาทีนี้มาดูในเรื่องของบทสรุปกันเลยนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ นะมาไพ่3เหรียญนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคือคุณก็หงุดหงิดในเรื่องของเงินด้วยแหละนะคะ คืออาจจะเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียด ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอยากหารายได้เสริมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำนายหน้าการทำตัวแทนอะไรเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องของการได้ค่าคอมค่าคอมมิชชั่นนะเรื่องของการที่ว่าได้เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภอาจจะอยากทำหรือว่ามีความต้องการอยากที่จะทำแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็ลองเอาไปคิดเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการ รับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยเลยเนาะแล้วก็หลังจบคลิปกันแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์ให้กำลังใจทุกคนว่าหวังว่าทุกคนจะผ่านนะช่วงเวลาที่มันอาจจะวุ่นวายสักนิดนึงในช่วงนี้นะคะ ไปด้วยกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณมาก ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ